มาแล้วจ้ามาแล้ว234บารมีบอนสวัสดีจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับพี่ๆค่าจะส่ง1ต้น2ต้น50บาทนะครับผมแต่ถ้า3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร 064-931-0997 โทร add ไลน์เบอร์นี้เลยนะครับผมบอนด่างบอนป้ายสวยๆจ้าต้นนี้ต้นแรกเริ่มกันที่มณีล้อมเพชรกระถาง 5.5 นิ้วจ้ะพี่ๆมณีล้อมเพชรสวยเด็ดหน้าดั้งเดิม original 450จ้ะ450มณีล้อมเพชร สวยเด็ดหน้า original นะพี่ด่างเทพๆกันเลยทีเดียวเชียวฮันแน่รอดใหม่มาแล้วจ้ะ มณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิม ขออนุญาตใช้คำว่าหน้าเทพนะจ๊ะด่างแจ่มๆแบบนี้จ้ะพี่450กระถาง 5.5 นิ้วจ้า มณีเมขลามณีเมขลากาบด่างจ้ะกาบด่างนี่ มณีเมขลา หน้าดั้งเดิม original เช่นกันจ้ะพี่เพราะว่าถ้าหน้าแผงก็จะเป็นด่าง ขาวเขียวเนาะอมชมพูเขียวแบบนี้อันนี้หน้าดั้งเดิมจ้ะมณีเมขลา450จ้ะกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วมณีเมขลากาบด่างชมพูสวยๆจ้าธรรมดานี้เป็นรัตนรุ่งเรือง รัตนรุ่งเรือง400จ้ากระถาง 5.5 นิ้วนะจ๊ะกระถาง 5.5 นิ้ว รัตนรุ่งเรืองนี่แล้วก็ต้นนี้รัตนรุ่งเรืองเช่นกันจ้ะ รัตนรุ่งเรืองใบใหม่กำลังกลางขึ้นมานี่ด่างสวยๆจ้ะ400รัตนรุ่งเรืองกระถาง 5.5 นิ้วนะจ๊ะ ด้านนี้พระ เพชรพระนครเพชรพระนครกระถาง6นิ้วจ้ะ ฟอร์มใหญ่ๆด่างสวยๆล้นๆกระถาง6จ้ะพี่เพชรพระนคร450จ้ะ450ชอบต้นไหนแคปต้นนั้นนะจ๊ะนี่ใบล่างๆด่างดีมากใบเบี้ยๆนะจ๊ะพี่นี่ก็ใช่จ้ะ เพชรพระนคร450กระถาง6นิ้วนะจ๊ะ กระถาง6นิ้ว นี่ด่างสวยๆกันเลยฟอร์มใหญ่ๆ เพชรพระนครนะครับผม ด้านนี้เป็นน้องโวน้องโวน้องโวเคโนภูเขาไฟสวยๆจ้ะพี่ภูเขาไฟ สวยๆพร้อมเสิร์ฟโวเคโนกระถาง5.5 นิ้วจ้ะพี่กระถาง 5.5 นิ้วโวเคโน450นะจ๊ะหน้าด่างสวยๆเลยจ้ะนี่ เลือกได้จิ้มได้แคปได้จ้ะพี่ชอบต้นไหน บอกต้นนั้นเนาะโทรมาแจ้งโทรมาบอก หรือว่าแคปรูปมาได้เลยจ้ะพี่นี่โวเคโน450กระถาง 5.5 ด่างสวยๆกันเลยจ้า นี่ แดงแป๊ดแดงแป๊ดจ้ะพี่แดงแป๊ดแดงแป๊ดโวเคโน เคโนกระถาง 5.5 นิ้วเนาะ450แดงแป๊ดแดงแป๊ดอ่ะ ด้านนี้บอนป้ายสวยชื่อว่ามหาราชจ้ะพี่มหาราช มหาราชมหาชัยมหาชัยจะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะจ๊ะพี่จะเป็นอีกหน้าหนึ่งเนาะมันจะเป็น เขียวเขาเรียกเขียวแก่เขียวเข้มอันนี้จะออกเขียวอ่อนออกละมุนละมุนนะจ๊ะพี่มหาราชเนาะฟอร์มกระถาง6นิ้วนี่ใบดกๆสวยแล้วล้นกระถาง6 250จ้ะ มหาราชนะจ๊ะมหาราชนี่กระถาง6ฟอร์มล้นเลยจ้ะพี่สวยมากสวยมาก นี่ ฟอร์มใบก้านใบทรงสวยจะพี่แข็งแรงในตู้ได้นอกตู้ชิวๆจ้ะไม้ต้นนี้เนาะ ไม่ได้ค้ำไม้ไม่ได้ค้ำ ใบค้ำก้านเลยนี่ใบใหม่ล่าสุด แป้นออกมาเลยอะพี่นี่ สวยๆเลย มหาราชป้ายนะจ๊ะต้นละ250กระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว ดารากันหน่อยไหมจ้ะพี่กระถาง6นิ้วจ้ะดารานพรัตน์ดารานพรัตน์สวยๆป้ายลึกๆจ้ะ450จ้ะกระถาง6นิ้วจ้ะพี่นี่ ป้ายลึกๆป้ายแจ่มๆดารานพรัตน์ดารานพรัตน์หันน่ะอ่ะด้านนี้น้องโวจ้ะน้องโวน้องโวใหญ่น้องโวใหญ่450ไปเลยจ้ะพี่450นะ โวเคโนกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว บางทีผมก็ใส่ 5.5 นะพี่บางทีก็ใส่ 5.2 6 นิ้วเนาะหยิบอะไรได้ใส่อันนั้นจ้ะ <laughs> ขนาดไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ถ้าแบบว่าถ้ากระถาง4กับ5เงี้ยโอเคต่างกันเยอะอยู่ถ้าเป็นพวก 5.5 6 นิ้วเนี่ยพี่ไม่ต่างเนาะ จะห่างกันตรงความลึกของก้นกระถางเนาะห่างกันตรงความลึกของก้นกระถางอ่ะอันนี้โว6 นิ้ว 450จ้ะด้านนี้เป็นแปนแบบนี้โอ้โหหลอดใหม่แจ่มจึ้งออกมาเลยมณีล้อมเพชรจ้ะหน้าดั้งเดิม original กระถาง6นิ้วจ้ะพี่กระถาง6นิ้วเนาะกระถาง6นิ้ว ด่างดีด่างดีฮับครึ่งฮับครึ่งหลอดใหม่มาแล้วด้วย450จ้ามณี ล้อมเพชรหน้าสวยเด็ดแบบนี้หน้าเทพๆแบบนี้นะจ๊ะ สีเลือกงามกันหน่อยฟอร์มไซส์แม่พันธุ์ ป้ายแจ่มๆเม็ดสีมาแล้วจ้ะความสวยงามที่แท้ true ความสวยงามที่แท้จริงของสีเลือกงามเม็ดสีแบบนี้จ้ะพี่มาแล้วมาแล้ว นี่เม็ดสีมาแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวพาไปดูทางฝ้าฝั่งนู้นแจ่มๆเนาะอ่ะไล่ตรงนี้ก่อน กระถาง5นิ้วนะจ๊ะพี่ๆอ่ะมาดูตรงนี้กระถาง5นิ้วสีเลือกงามไซส์แม่พันธุ์เม็ดสีแจ่มๆแบบนี้จ้ะพี่ต้นละ750จ้ะกระถาง5นิ้วคือกระถาง5เนี่ยลากทะลุกระถางนะพี่ลากทะลุแล้วเนาะ up ลง10 up ลง20ได้เลยนี่สีเลือกงามเม็ดสีมาแจ่มๆแบบนี้นะจ๊ะต้นละ750อันนี้คือไม้น้องสร้างหัวแล้วเนาะไซส์แม่พันธุ์จ้ะพี่เนี่ย750ป้ายแจ่มๆเม็ดสีมาแล้ว เอ้ยสวยสวยสวย สวยนะพี่เนาะนี่ใบนี้เห็นไหม เม็ดสีอันนี้คือยังไม่สุดนะพี่เดี๋ยวเม็ดสีมาทั้งใบเลยเดี๋ยวเม็ดสีเดี๋ยวใบใหม่เปิดมาเรื่อยๆเม็ดสีจะมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ สวยๆกันเลยแบบนี้ ต้นละ750นะจ๊ะสีเลือกงามสีเลือกงาม ชอบต้นไหนเลือกได้แคปได้เลยจ้าพี่ๆนี่ นะ ใบใหม่เริ่มเปิดมาก็เม็ดสีจะมาเยอะขึ้นเรื่อยๆจ้ะเม็ดสีมาเยอะขึ้นเรื่อยๆ สีเลือกงามกระถาง5นิ้วนะจ๊ะต้นละ750ลูกไม้ ผ่าตัวนี้จ้ะลูกไม้ด่างชมพู ลูกไม้ผ่าด่างชมพูนะจ๊ะหน้าหวานๆกระถาง6นิ้ว250จ้ะ250 250แล้วก็ต้นนี้ก็ลูกไม้จ้ะด่างขาวเหลืองเล็กๆด่างขาวใบใหม่เปิด เหลืองทองสวยเม็ดขาวแดงจ้ะเม็ดขาวแดง250เช่นกันจ้ะพี่กระถาง6นิ้วเนาะลูกไม้ผ่าด่างสวย250ต้นนี้ อ่ะ ถัดมาไม้ แยกหน่อ ตรงนี้หน้าชมพูทองสวยๆกระถาง6นิ้วใหญ่เบิ่มๆคือลือคือลือสาวนครชัยศรีจ้ะไม้แยกหน่อ กระถาง6นิ้ว ต้นละ 1,000 จ้ะต้นละ 1,000 บาทหน่อละ 1,000 นะจะมีไม้หน่อเนาะไม้แยกหน่อสาวนครชัยศรีหลอดใหม่มาแล้วจ้าสวยแจ่มจึ้งหน่อที่1จ้ะพี่แล้วก็ต้นนี้หน่อที่2นี่ต้นใหญ่มากนะพี่นี่ มือผมว่าใหญ่แล้วใบบอนใหญ่กว่า มิดฝ่ามือจ้ะพี่สาวนครชัยศรีไม้หน่อนะจ๊ะต้นนี้ 1,000 เช่นกันจ้ะไม้หน่อ กระถาง6นิ้วสาวนครชัยศรี หน่อละ 1,000 จ้ะแล้วก็มีหน่อนี้จ้ะพี่นี่ใบใหม่เปิดมาเหลืองทองสวยหน้าชมพูทองนะจ๊ะ นี่ต้นนี้ก็แจ่มจ้ะ หน้าชมพูทองกระถาง6ไม้แยกหน่อหน่อละ 1,000 จ้ะ นี่ ฟอร์มใบดกๆต้นใหญ่ๆกันเลยจ้ะพี่คือเนี่ยวางเห็นไหม ต้นหนึ่งนี่ครึ่งถาดกับเต็มถาดไปแล้วพี่ <laughs> ถาดหนึ่งวางได้2ต้นล้นๆเลยแล้วก็หน่อนี้นะจ๊ะสาวนครชัยศรี ไม้แยกหน่อ สวยๆจ้า อ่ะด้านนี้บอนเก่าหายากกันหน่อยชื่อว่าเจ้าล้านช้างครับพี่ป้ายสวยแจ่มๆ อันนี้คือ ฟอร์มกอก็คือมี2ต้น3ต้นในกระถางเลยให้ยกไปฟอร์มกอแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่ใบดกๆอันนี้คือน้องมีหลายต้นในกระถางอย่างนี้2ต้นเลย250จ้ะเจ้าล้านช้างเนาะ เจ้าล้านช้าง250แล้วก็กอนี้จ้ะพี่จัดไป250เช่นกันกระถาง 5.5 นิ้วนะจ๊ะกระถาง 5.5 นิ้ว นี่ใบใหม่ ใบใหม่มาแล้วโอ้โหแจ่มมากแจ่มมากใบใหม่แจ่มมากแล้วก็ต้นนี้จ้ะพี่ อันเนี้ยน่าจะ3ต้นกระถางเนี้ยดกจริงๆดกจริงๆนี่ดกจริงๆนะพี่3ต้น250เช่นกันจ้ะเจ้าร้านช้างเลือกต้นได้เด้อเลือกได้เลยเลือกเลยเด้อ นี่ สวยๆกันทุกต้นจ้ะพี่ แคปรูปรวมก็ได้พี่แล้วก็ติ๊กถูกหรือจะยังไงก็ได้วงกลมมาก็ได้นะพี่เนี่ยเนาะเจ้าร้านช้างต้นละ250ด้านนี้มณีมรกตหน้าด่างสวยจ้ะ มณีมรกต300กระถาง 5.5 นิ้ว นี่ หน้าด่างสวยแจ่ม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  แล้วก็ถัดย้อนกลับมาที่มณีล้อมเพชรเราตรงนี้กันหน่อยจ้ะพี่หน้า original ดั้งเดิม สวยๆแจ่มแจ่มเจิ้งเจิ้งมณีล้อมเพชรกระถาง5จุด กระถาง5นิ้วกระถาง5นิ้วกระถาง5นิ้ว450จ้ะมณีล้อมเพชรอ่ะชอบหน้าไหนก็ จิ้มต้นนั้นจะพี่มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชร เอ้ยอันนี้โวอันนี้โวอันนี้โว450เช่นกันจ้ะพี่อันนี้โวเคโน เด็ดใบนี้ก่อนนี่ อันนี้ใบเบี้ยใบเบี้ยนี่ ของปัจจุบันอันนี้โวเคโนนะจ๊ะ450เช่นกันจ้ะ แล้วก็อันนี้มณีล้อมเพชร45เท่ากันจ้ะมณีล้อมเพชร อันนี้จะมีแบบว่า ด่างแบบว่าป้ายเขียวออกมาด้วยนะพี่ <laughs> ชมพูเขียว วันนี้ล้อมเพชรเช่นกันจ้ะต้นนี้จะพี่กระถาง5นิ้วหลอดใหม่มาแล้วจ้ะ450จ้ะพี่450อ่ะมุมไกล เก็บได้เลือกได้จิ้มได้วงได้จ้า บัวสวรรค์บินไปแล้ว1จ้ะพี่เหลือตรงนี้4อ่ะเลือกได้แคปได้วงได้เช่นกันจะป้ายสวยๆกระถาง 5.5 นิ้วบัวสวรรค์นี่ป้ายทุกใบป้ายแจ่มๆจ้ะ กระถางละ300จ้ะพี่บัวสวรรค์300 บาทกระถาง 5.5 นิ้วเนาะ บัวสวรรค์ แจ่มไหมจ๊ะ แจ่มแจ่มอันนี้หลอดใหม่นะจ๊ะพี่หลอดใหม่เนาะหลอดใหม่ บัวสวรรค์กระถาง 5.5 300 บาทจ้า สวยๆกันเลย หน้านี้ก็มีน้องโวจ้ะน้องโวเคโนโวเคโนกระถาง 5.5 นิ้วนะจ๊ะ450แล้วก็โวเคโนเช่นกันจ้ะต้นนี้สวยมาก ใบใหม่ใบใหม่ แจ่มจรัส ชัดจริงต้นนี้450จ้าแล้วก็มี เพชรพระนครตรงนี้อีกหนึ่งต้นจะเพชรพระนครเพชรพระนคร นคร เพชรพระนคร450จ้ะกระถาง6นิ้วนะจ๊ะกระถาง6นิ้วกำลังนั่งมองต้นนี้อยู่ <laughs> ทศกัณฐ์ลงสวนนะพี่มันเป็นทศกัณฐ์ตับลำมังเกณเรานี่แหละทศกัณฐ์บางเก่าเราเหรอแต่อันนี้เขาจะด่างทอง นะ ดูรูปต้นแม่ไหมน้องก้อยไปรูปต้นนี้เป็นไม้แยกดอกอันนี้เพิ่งอัพกระถางไปเลยพี่ เพิ่งอัพกระถางไปเนาะ ตอนแรกน้องอยู่4อัพอันนี้อัพลง6อัพลง6เดี๋ยวให้ดูต้นแม่ไหมตอนโตเดี๋ยวสักครู่นะไว้เปิดรูปอยู่ ทศกัณฐ์ ลงสวน ด่างเหลืองทองสวยอารามแท้เลยอันนี้คือรอเม็ดสีนะพี่รอเม็ดสีมาเนาะอย่างใบเนี้ยเม็ดสีมาแล้วใบใหม่ล่าสุด
เหมือนทศกัณฐ์หน้าปกติเลย
เหมือนทศกัณฐ์บอลเก่าเราเลยพี่แต่เขาจะด่างเหลืองทองเนาะด่างเหลืองทอง สวยๆ ยังหาไม่เจอเดี๋ยวมาต้นนี้ก่อน <laughs> มาต้นนี้ก่อนครับพี่ ปีกหง เจอแล้ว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 นี่ครับพี่ ต้นนี้นะอันนี้คือทศกัณฐ์ลงสวนเนาะ
แต่ว่าเม็ดสีเริ่มมาแล้วนะ
เม็ดสีเริ่มมาแล้วเห็นไหมใบกลางใบตรงกลางมานี่ หน้าแม่ตอนโตครับพี่นี่ทศกัณฐ์เอ๊ะยังไง ยังสวยปึ๊บ นี่ครับพี่ สวยไหมสวยไหม หน้าด่างทองแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่หน้าด่างทองสวยๆแบบนี้เลยจ้ะทศกัณฐ์ ลงสวนจ้ะพี่ทศกัณฐ์ลงสวนเนาะ สวยๆต้นนี้เปิดไหมรอฟื้นก่อนไหม เพิ่งอัพกระถางไปเนาะ เพิ่งอัพกระถางไปอ่ะเดี๋ยวรอน้องฟอร์มใบดีๆก่อน อ่อยไว้ก่อนอ่อยไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนใบนี้เหมือนจะช้ำนะจ๊ะพี่เหมือนจะช้ำเนาะ เหมือนจะช้ำเพราะว่าเอาออกจากกระโจมมา อัพกระถาง เดี๋ยวรอน้องแข็งแรงก่อนเนาะพี่เดี๋ยวรอน้องแข็งแรงก่อนเนาะอ่ะด้านนี้ปีกหงปีกหง บอนกัดสีพี่กัดจะพอโตมาเห็นไหมจะเริ่มกัดแดงอารมณ์แบบว่า ให้นึกหน้าถึงสายพระเนตรพี่เล็กๆน้องจะเขียวก่อนเนาะจะเขียวก่อนแล้วก็จะค่อยๆเริ่มกัดสี ค่อยๆเริ่มกัดสีที่สวยขึ้นมาเนาะกัดแดงกัดแดง พอโตเต็มวัยกัดแดงทั้งใบสวยมากจ้ะอันนี้ชื่อว่าปีกหงนะจ๊ะกระถาง5 นิ้วจ้ะพี่300 บาทจ้ะอันนี้ลงกระถาง6ลงกระถาง6ลงกระถาง6 นิ้ว300เช่นกันจ้ะพี่300เนาะ300ปีกหงปีกหง โตมาสวยมากสวยจริงใบแข็งก้านแข็งจ้ะพี่เนี่ย ปีกหง300 บาทจ้ะ300 บาท อันนี้เขาเอ็นหาเสียงผมเลยต้องค้ำ แต่สองต้นนี้ผมไม่ได้ค้ำผมไม่ได้ค้ำอ่ะ ใบแข็งก้านแข็งพี่อันนี้น้องเอ็นหน่อยไปมุ่นอยู่ในตู้เบียดเขาหาแสง เลยเอติดตู้หน่อยอ่ะ300นะจ๊ะพี่ปีกหงเนาะปีกหงกัดแดงโตมาสวยมากอ่ะ สนใจโทร add ไลน์นะจ๊ะพี่0649310997นะจ๊ะ3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเนาะ234บารมีบอนฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะจ๊ะพี่จะได้เด้งแจ้งเตือนเข้ามาชมก่อนใครเลยเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้าช่วงนี้พายุ ฝนฟ้าพายุเข้านะพี่ตกทั้งวันทั้งคืนเพิ่งจะหยุด 2-3 วันแล้วก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะพี่ๆเนาะดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะแล้วก็ฝากดูแลน้องบอลด้วยนะจ๊ะระวังน้ำท่วมนะจ๊ะพี่ <laughs> ของผมนี่ก็มา สูบน้ำออกเกือบไม่ทันนะจ๊ะเกือบไม่ทันเลยตู้ริมหลังเนาะอ่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยฟ้าฝนอากาศเปลี่ยนแปลงสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า